ตรงทรงกลมไม่ได้ อันนี้เหมือนปิกาจูมากกว่านะ ทุกคนว่าไหมพี่ลิต้าว่าเนี้ยเหมือนปิกาจูมากกว่า น้องวาดหมีเนยยังไงให้เหมือนปิกาจูอ่ะพี่ลิต้างง อยากรู้เลยว่าผู้ชนะคือใคร random สุดๆ พี่ลิต้า อย่าเอาขึ้นมาดิอายอ่ะ เฮ้ย เอาขึ้นมาทำไมอ่ะพี่ลิต้าอาย เฮ้ย นี่คือใครอ่ะ Crybaby อ่ะ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย สวยนะว่าไม่ได้ เฮ้ย พี่ลิต้าวาดโคตรดีอะทุกคน โอ้ my god ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทเชลกินไก่พูและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Speed Draw นั่นเองนะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะ มาดูการแข่งวาดรูปนะคะธีมตามกระแสนั่นเองค่ะ เย้ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ เรามีกระแสนะคะฮิตเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมๆกันนะคะ เราก็จะมารวมกันในคลิปนี้เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งแอบ spoil ไว้ก่อนนะคะ ว่าจะมีธีมน้องหมีเนยนะคะเสื้อริต้าคิทแคทอุ้ยไปอยู่ในกระแสตอนไหนแฮชแท็กหนึ่งในแอป X หรือเปล่า <laughs> แล้วก็มีบัสนะคะ วงบัสนั่นเองนะคะ แล้วก็นโปนะคะ แล้วก็ลิปออยซอการ์นั่นเองนะคะ 5 อย่างนี้กำลังเป็นกระแสนะคะเรียกได้ว่ากำลังนะคะ เรียกว่าฮิตติดชาร์ตนะคะอันดับหนึ่งนะคะ ในบิลบอร์ดไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอเคค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปแบบพี่ลิต้านะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ IG พี่ลิต้านะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบพี่ลิต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่มี IG นะคะ ก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะ ชื่อว่าริต้าคิทแคทนั่นเองนะคะ ช่วยกดติดตามกันให้ถึง 10,000 ผู้ติดตามนะคะ แล้วพี่ลิต้าเนี่ยจะสามารถสร้างกลุ่มทาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทใน Roblox ด้วยนะคะ ตอนนี้มี 10 สีแล้วนะคะ ชมพูฟ้าม่วง ส้มแดงเขียว เหลือง น้ำตาล ดำขาวนั่นเองนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อในกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox ริต้าและคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะ มี 2 สีนะคะ สีขาวกับสีดำนะคะ ตัวละ 390 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเสื้อทุกตัวนะคะ ที่น้องรับไปนะคะ จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox ด้วยนะคะ ใครอยากได้นะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องๆนะคะ ที่จะมาร่วมอัดคลิปนะคะ แข่งวาดรูปกับพี่ริต้านะคะ ก็มีน้องมิลินนะคะ น้องออมาชิน้องซันนี่นะคะ น้องพีชแล้วก็น้องอลินแล้วก็น้องมีนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มดูการแข่งวาดรูปธีมตามฮิตติดกระแสในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป โอเคค่ะธีมแรกนะคะ Butter Bear นะคะ ทุกคนน้องหมีเนยนั่นเอง อุ๊ยน่ารักไหมไม่รู้ ตอนนี้ไม่รู้นะคะ ตอนนี้เรารีบก่อนนะคะ โอเค โอเค นี่ค่ะ เริ่มจากปูพื้นนะคะ ปูพื้นก่อน Butter Bear สีน้ำตาลเนาะ น่ารักไหมไม่รู้ ลองดูตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเป็นกลมๆก่อนพี่ลิต้าก็ไม่ค่อยถนัดวาดหมีหรอกนะคะแต่ว่าเราก็ต้องทำนะคะวันนี้คาดหวังนะคะว่าจะติด top สักธีมหนึ่งนะสักธีมหนึ่งนะคะอยากจะติด top สักธีมหนึ่งน่ารักไม่รู้ก็ตัวไม่ได้เป็นแค่ only fan แต่จะเป็น only fan โอเคแค่นี้พอมันไม่ค่อยแยก layer เท่าไหร่เลยอะ oh my god เหมือนพี่ลิต้าต้องตัดเส้นด้วยค่ะแต่ว่าขอแป๊บนึงพี่ลิต้าควรจะตัดเส้นด้วยค่ะเพราะตอนนี้มองไม่รู้เรื่องเลยนะคะพี่ลิต้ารู้ค่ะ มองไม่รู้เรื่องเลยแป๊บนึงนะให้มันมีตาก่อนก็ยังดีนะคะเผื่อไม่ทันไง oh my god my god จะทันไหมเนี่ยทุกคนควรที่จะตัดเส้นนิดนึงค่ะตอนนี้มองไม่ออกเลยนะคะเป็น butter bear พี่ลิต้าพยายามตัดเส้นแล้วไม่รู้ว่าเส้นมันหนาไปหรือเปล่าอ่ะอุ๊ยดูมีเส้นแล้วดูแย่มากเลยค่ะทุกคน oh my gosh ทำไงดี oh my gosh my gosh ทำไงดีแบ่ง layer แค่หัวก็ยังดีค่ะให้มันรู้ว่าอันนี้คือหัวน่าจะดูดีขึ้นมาสักนิดนึงอุ๊ยจะหมดเวลาแล้วอ่ะไม่ทันไม่ทันโอ้ยไม่ทันนะ มีเนยของพี่ลิต้าไม่เป็นไรนะคาดหวังกับน้องๆแทนละกันว่าน้องๆจะทำออกมาน่ารักกว่าพี่ลิต้านะ ได้อยู่นะคะให้2ดาวแล้วกันอันนี้มาเป็นหน้านะคะมาเป็นหน้าน้องหมีเนยแต่ยังไม่ได้รู้สึกแบบ amazing อะไรมากนะคะ ถือว่าน้องมีเวลาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแต่พี่ลิต้ายังให้2ดาวนะคะเพราะว่าความประณีตน้องอาจจะยังไม่มีโอ้แต่ของพี่ลิต้านี่ไม่ให้เลยดีกว่าเหมือนน้อง <laughs> หมีหน้าเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยทุกคนคือพอพี่ลิต้าครอบไอ้ตรงขอบตรงหัวไปแล้วมันทำให้ตรงทรงกลมไม่ได้อันนี้เหมือนปิกาจูมากกว่านะทุกคนว่าไหมพี่ลิต้าว่าเนี้ยเหมือนปิกาจูมากกว่าน้องวาดหมีเนยยังไงให้เหมือนปิกาจูอ่ะพี่ลิต้างงโปเกมอนน่ะหรือพี่ลิต้าคิดเองคนเดียวเหรออ้าวคนนี้พี่ลิต้าก็ยังเฉยๆนะคะ เฉยๆอ่ะพี่ลิต้าคาดหวังว่าจะมีคนทำแบบเต็มตัวนะคะแต่ว่ายังไม่มีแบบหมายถึงว่าเต็มตัวแล้วแบบดูแบบ amazing นะคะ คนนี้พอใช้ได้นะหมายถึงว่าหน้าตาดูดีนะคะอาจจะดูธรรมดาแต่ก็ดูหน้าตาดูดีอยู่นะคะแต่ธรรมดาธรรมดาน้องก็สามารถ <laughs> รังสรรค์อันนี้พี่ลิต้าก็ยังรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่เหมือนกันนะคะจริงๆก็ยังไม่มีใครเตะตาแต่ว่าน่าจะครบทุกคนแล้วไหมโอเคแล้วผู้ชนะก็คือแต่ได้ ว่าและของออมมาชิของหนูดีแล้วก็ของน้องพีช โอเคก็เป็น3คนที่เข้าใจได้โอ้ยพี่ลิต้าที่โหล รู้เรื่องเลยนะคะรู้เรื่องเลยตามนั้นนะคะตามนั้น <laughs> โอเคค่ะต่อไปนะคะคือเสื้อริต้าคิทแคทนั่นเองซึ่งบอกเลยว่าทำยังไง Oh my god ริต้าคิทแคท shirt Oh my god เสื้อในชีวิตจริงหรือว่าเสื้อในไหนอะเสื้อในเกม Roblox หรือเสื้อริต้าคิทแคทเสื้อในชีวิตจริงเหรอไม่ดิต้องเสื้อใน Roblox ยากมากเลยอะจะใน Roblox หรือในชีวิตจริงก็ยากนะคะตายแล้วพี่ลิต้าจะตกม้าตายในเสื้อของตัวเองสีชมพูจัดไปเพราะว่าพี่ลิต้าก็ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกน้องๆนะคะว่ามันคือเสื้อในชีวิตจริงหรือใน Roblox หรือในไหน เพราะฉะนั้นก็ตามนั้นนะคะ เอาตามที่น้องจินตนาการเลยค่ะว่าจะเป็นเสื้อแบบไหนนะคะ เสื้อริต้าคิทแคทพี่ริต้าก็จะจินตนาการว่าเป็นแบบนี้ละกัน พี่ริต้าเอาสีชมพูนะคะ เอาสีชมพูที่ต้องพูดกันจะพูดกันนะแค่เพื่อนอุ้ยอันนั้นมันของธีมเมื่อกี้นะคะ น่ารักไม่รู้ ดูธรรมดาไปไหมเนี่ย เสื้อพี่ริต้า เดี๋ยวต้องมีหน้าพี่ริต้าด้วยนะคะ ยากสุดเลย ส่วนเนี้ยมันจะต้องมีอ่อนๆข้างในด้วยไม่ได้เป็นแค่ only fan ไม่ได้เป็นแค่ only fan โอ้ my god อุ้ยเล็กกว่าเดิมอีกไม่ได้ ตามนั้นแหละค่ะ ตามนี้ตามนั้น <laughs> ให้มันดูลกขึ้น โอ้ริต้าคิทแคทยังไม่มีตัวริต้าคิทแคทเลยอะโหนี่พี่ริต้าต้องมาวาดตัวเองเหรอถามจริง ไม่พี่ริต้าทำไม่ได้ค่ะทุกคน โห how to วาดพี่ริต้าคิทแคทสุดแสนจะยากอะยากจะวาดคนได้ไงกันอ๋อคนสีเนื้อก่อนสีเนื้อก่อนจะหมดเวลาแล้ว มีคนวาดธีมนี้ได้ด้วยเหรอถามจริง ว่าใครวาดได้สวยถูกใจพี่ริต้ารับ add เลยค่ะเพราะพี่ริต้าวาดไม่ได้นะคะโหวาดได้ไงอะทุกคน เราต้องมาเอาตัวพี่ริต้า <laughs> น่าเกลียดมากเลยอะแล้วพี่ริต้าเป็นเจ้าของช่องอะทุกคน โอ้ my god พี่ริต้าควรปิดช่องทิ้งคือมันไม่ค่อยตรงปกอะฮะ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น โอ้ my god นี่พี่ริต้าจริงๆเหรอ หูฟังนะคะ มีหูฟังด้วย นี่เป็นไง มีหูฟังด้วย โอ้โห เละมาก เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ต้องมา ผมพี่ริต้าหายหมดแล้ว โอ้ไป ช่างตามสภาพนะทุกคน มันดูไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้พี่ริต้าอยาก เอาเป็นว่าเป็นเสื้อ แต่ว่าอาจจะ ตัวของพี่ริต้าจะไม่ค่อยเหมือนนะคะ เหมือนก็แปลกแล้วค่ะพี่ริต้ายากขนาดนี้ โอ้โห ของพี่ริต้าคือตัดไปเลยนะคะ นี่คิดว่าเด็กอนุบาล3วาดนะคะเนี่ย เอาจริงเด็กอนุบาล3วาดนี่น่าจะดีกว่าพี่ริต้าจริงๆ ตลกอ่ะ โอ้ ถึงหน้าพี่ริต้าจะดูเหมือนยักษ์ แต่ว่าก็แลดูมีทรงที่คล้ายอยู่นะคะ เพราะว่ามีหูฟัง เห็นปะมันไม่มีใครวาดได้หรอกธีมเนี้ยใครเป็นคนคิดธีมพี่ริต้าเอง น้องคนนี้ถือว่าฉลาดนะคะ โดยการเขียนคำว่าคิทแคทแล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย เสื้อริต้าคิทแคทสีใหม่นะคะ ออกพร้อมๆกับพวกลิปออยซอการ์ดเลยนะคะ อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เป็นพี่ริต้าเวอร์ชันที่ค่อนข้างน่ากลัว แต่ว่าน้องวาดตัวพี่ริต้ามาพี่ริต้าก็ให้คะแนนเป็นกำลังใจได้นะคะ Oh my god อันนี้ถือว่าก็ดีนะ อาจจะไม่เหมือนต้นฉบับ แต่ว่าก็แลดูเป็นตัวคนดีนะคะ ถือว่าในเวลาแค่นี้น้องทำได้ขนาดนี้ก็โอ้ถือว่าดี อันนี้พี่ริต้าให้คะแนนความพยายามแล้วกันนะคะ ความพยายามในการวาด โอ้โหธีมนี้ยังไม่มีใครเตะตาเลยจริงๆ สงสัยมันจะยากเกินไปจริงๆนะคะ อยากรู้เลยว่าผู้ชนะคือใคร random สุดๆ พี่ลิต้า อย่าเอาขึ้นมาดิอายอะเฮ้ย เอาขึ้นมาทำไมอะพี่ลิต้าอาย ตอนแรกพี่ลิต้ากะว่าจูจูเพราะถ้าเกิดเราที่โหล่อะผลงานเราจะไม่ชูขึ้นมาถูกปะแต่ว่าเนี้ยน้องให้คะแนนพี่ลิต้าเยอะอะแล้วแบบผลงานมันก็ชูขึ้นมาแล้วพี่ลิต้าอายอะ อายมากเลยผลงานชูขึ้นมาได้ยังไงอะ อายบัสนะคะบัส because of you I shine like a superstar yeah you can make me fly to the moon and bar oh บัสวาดใครดีอะ oh my god oh my god นั้นพี่ลิต้าเมียนจินวุกพี่ลิต้าแต่ว่าจินวุกละกันตายแล้วสงสารสงสารจินวุกอะมันไม่มีกระเท่าการ์ตูนเลย ไม่มีใครวาดจินวุกบ้างเหรอ ไม่มีภาพการ์ตูนของจินวุกเลยอะทำให้ยากมากที่จะวาด oh my god ฉันไม่เคย ตอนนี้ไทยวาดง่ายสุดแหละนั้นพี่ลิต้าวาดไทยละกัน ดูจากเวลาก็ไม่น่าจะทันแต่ลองดูค่ะ สีเหนือ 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 because of you I shine like a superstar yeah you can make me fly to the moon and more หน้าไทยนะคะ หน้าไทย หน้าไทยใจกตัญญูแล้วไทยนะคะ ไทยเขาใส่หมวกนะคะใส่หมวกตาไม้นี่ ฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อน ใจมันเต้นรุนแรงไม่พอเพราะเธอทำอะไรไม่รู้เย่ตอนนี้จินวุกจ้อยนายแล้วนะคะ พี่ลิต้าไม่ว่าจินวุกใครนะมีพี่มีน้องนะคะ อยู่วงบัสนี่ฝากบอกด้วยนะคะ พี่ลิต้าชอบจินวุกมากให้มา follow IG พี่ลิต้าที่ ฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อน ใจมันเต้นรุนแรงไม่พอเพราะเหมือนฉันจะคอนแล้วไทยเรา ไทยนอ รักเราเท่าชีวิตอันนั้นใครโอ้ได้แต่หน้านะคะ จะมีใครรู้ไหมนะว่านี่คือใคร เฮ้ยแต่ว่าไม่แย่นะพี่ลิต้าว่าไม่แย่นะ ไม่ดีเหมือนกันค่ะพี่ลิต้าไม่แย่ค่ะ not bad but not good ค่ะพี่ลิต้านี่ไทยจะมีแบบว่าไทยชยนนท์เดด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 แต่มันขุนพล how to ทันทุกคน how to ทันไทยมีคอลงมานะคะ แล้วก็เสื้อ แล้วเสื้อเดินมาใส่สีขาวอีก โอ้ เสื้อใส่สีอื่นได้ไหมไทย สีน้ำเงินก็ได้ค่ะ ตายแล้วไม่น่าทัน ให้ดูเป็นเสื้อแล้วกัน ไม่รู้ว่าน้องดูเป็นเสื้อไหม ไทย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 อ้าวเขียนชื่อไม่ทัน เป็นชา เฮ้ย นี่คือใครอะใครเบบี้เหรอ <laughs> ไม่ใช่ ใครอะพี่ลิต้าไม่รู้อะทุกคน ใครเบบี้หรือเปล่า น้องบอกเราว่าน่าเกลียดมากไม่จริง เฮ้ยแต่ของพี่ลิต้านี่ถือว่าพอได้นะ พี่ลิต้าเนี่ยถ้าเกิดเขียนชื่อทันนะ เจ๋งเป้งเลยจริงๆทุกคน แต่ว่าน้องก็อาจจะไม่รู้ว่าคือใคร แล้วหัวเขียวอะเจียว มันคือหมวกนะคะ มันคือหมวก <laughs> เฮ้ยทุกคนดูหน้านี่น่ารักอะไทยกับเน็กนะคะโอ้ยคิดว่าโชกุนนารูโตะนะคะเนี่ยให้2ดาวแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจใครอะพีมวสุนะคะ เฮ้ยคนนี้แหละดูดีดูดีดูดูดีสุดนะอาจจะมองไม่รู้ว่าเป็นพีมวสุแต่ว่าก็มีเนี่ยผมเขาชอบเอาผมมาปล่อยตรงกลางนะคะอันนี้อะไรอะไทยเหรอไทยไม่มีหน้าอย่างนี้ของพี่ลิต้าดีกว่าเยอะเลยเพราะไทยไม่มีหน้าไทยทำไมไทยไม่มีหน้าลูกไทยชยโนนเฮ้ยทำไมทุกคนว่าไทยกันหมดเลยอะแต่อันนี้ดูจะถ้าจะไทยเกินไปนะคะนี่พี่ลิต้าให้1ดาวดูถ้าจะไทยเกินไปอะคืออะไรไทยมีแต่หัวนะมีแต่หัวใครอะคนนี้คือใครอะเฮ้ยแต่ดูวาดเหมือนคนนะแต่พี่ลิต้าก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเป็นใครแต่ก็ให้2ดาวก็ได้ค่ะแต่เขาคือใครอะอันนี้เอ เฮ้ยดูดีนะธีมนี้น้องนี่ค่อนข้างทำได้ดีนะคะแต่ละคนฉันไม่เคยเป็นนี้มาก่อนใจมันเต้นรุนแรงไม่พอเพราะแต่เธอดูว่าใครได้ใครได้ ไทย <laughs> ไทยหนึ่งเนาะหนูดีมิลินโอเค มิลินมาเพื่อการนี้เนาะมิลินบอกว่าหนูอ๋อได้ที่6โอเค โอเคยอมก็ได้โอ้ยจริงๆเขามีตัวการ์ตูนกันตั้งหลายคนนี่หว่าแล้วพี่ลิต้าเรียกว่าไทยงงมาก <laughs> นอปอนะฮะโอเคโนโปะนะคะโนโปะเป็นน้องหมานะคะที่กำลังเป็นกระแสใน TikTok แล้วก็มีเพลงโนโปะมัมมัมเก่งมากอะไรออกมาด้วยใช่ไหมมันจะมีการ์ตูนให้เราดูเป็น ref ไหมเนี่ยไม่มีค่ะมีแต่นารูโตะโอ้ my god วาดยังไงนั่นสิวาดยังไงอะวาดน้องหมานะคะโอเคพี่ลีจะต้องวาดเจ้าโนโปะรูปนี้แหละดูเหมือนจะวาดง่ายที่สุดใน18ย่านน้ำ68ยุทธภพโอเคพี่ลิต้าเอา background นะคะ background เป็นสีอะไรดีสีน้ำเงินแล้วกันโอเคฉันไม่เคยเป็นนี้มาก่อนใจมันเต้นไม่จบตั้งแต่อันนี้ ยังค้างอยู่เพราะแต่ จะทันไหมเนี่ยโอเคเรามาเริ่มจาก layer แรกนะคะคือน้องเนี่ยเป็นหมาที่เป็นหมาอาชเลียเหรอนี่เราต้องวาดตัวใหญ่ๆเลยนะคะเนื้อที่เราแบบเพียงพอแน่นอนนี่น้องจะมีแบบนี้ประมาณนี้นะคะฟึบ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 เป็นลายของตัวน้องนะคะไม่น่ายากนะจริงๆธีมเนี้ยไม่น่ายากเลยเน้นตรงกลางเสร็จแล้วก็อะไรอ่ะเป็นสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเป็นน้ำตาลออกส้มๆ layer นี้ควรอยู่ไหนอะพี่ลิต้าไม่รู้ว่า layer นี้ควรอยู่ไหนไม่ layer นี้ควรอยู่ตรงนี้ขึ้นมา oh my god พี่ลิต้าว่ามันจะเละนะนี่นะคะหางของเจ้านโปะนะคะนารูโตะ <laughs> นารูโตะคืออะไรตรงจุดที่เหลือนะคะจะเป็นลวดลายนะคะของเจ้านโปะไม่น่าทันโอเคเดี๋ยวพี่ลิต้าเริ่มวาดตาอะไรพวกนี้แล้วนะคะเพราะว่าจะไม่ทันแล้วเพิ่งเคยเห็นเจ้านโปะเลยเนี่ย ก็ สีแดง เฮ้ยสวยอยู่นะ ว่าไป นี่เฮ้ยสวยนะว่าไม่ได้เฮ้ยสวยนะพี่ลิต้าจบแค่นี้ละกันแล้วปบด้วยนี่เฮ้ยสวยนะว่าไม่ได้เฮ้ยพี่ลิต้าวาดโคตรดีอะทุกคนโอ้ my god เห็นด้วยไหมตายแล้วพี่ลิต้าต้องมีตัวเองเป็นมาตรฐานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้ก็ใช้ได้นะให้โอ้ให้2ดาวโนโปะโอ้ยจริงๆให้3ดาวได้เลยเนี่ยโนโปะมัมมัมอุ้ยน่ารักนะเมื่อกี้อันนี้น้องขาดสีไปนิดนึงนะคะน้องวาดเป็นแค่กรอบมาแต่ว่าดูดีนะพี่ลิต้าให้2ดาวเฮ้ยพอเป็นวาดธีมน้องหมาแล้วทุกคนทำได้ดีหมดเลยพี่ลิต้าเชื่อว่าอย่างนั้นเฮ้ยแต่ของพี่ลิต้าคือสมควรมงจะมีใครทำได้เหมือนพี่ลิต้าอีกอะถามจริงอันนี้สวยมากน้องพิมพ์มาน้องพิมพ์มาโดเลโนราเอมอนอันนี้ไม่เหมือนนะคะอันนี้ไม่เหมือนโนโปะนะคะอย่างที่น้องบอกเหมือนโดราเอมอนฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อน อะไรอ่ะอันนี้ก็ไม่ตรงโจทย์นะพี่ริต้าว่าดูงงๆนะอันเนี้ยนโปะหมาพันธุ์อะไรอ่ะนโปะดูยังไม่รู้ว่าเป็นนโปะนะคะอันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้เหมือนกระต่ายมากกว่าน้องหมาอีกนะคะเนี่ยกระต่ายนี่ฉันนี่ยังบอกเลยว่าเหมือนกระต่ายนะคะเหมือนกระต่ายจริงๆอันนี้เหมือนแมวเลยอ่ะอันนี้ไม่เหมือนเจ้านโปะเลยนะคะนี่เหมือนแมวนะคะเนี่ยนโปะมัมมัม ก็เป็นกระแสได้นะคะเนี่ยเฮ้ยอันนี้คือเกือบที่จะถ้าเกิดน้องทำทันนะน้องจะเท่าเทียบเท่าพี่ลิต้าได้เลยแต่ว่าน้องทำไม่ทันนะคะแต่ว่าก็น่าจะพอดูออกอยู่ว่าเป็นนโปะนะคะเฮ้ยแต่ของพี่ลิต้าคือ amazing มากๆเพราะว่าไม่คิดว่าจะดีกว่านี้ถ้าไม่ติด1 ใน 3พี่ลิต้าปิดช่องเลยนั่นคือ ตำแหน่งนี้มันเป็นของใครได้จริงๆมันต้องเป็นของพี่ลิต้าอยู่แล้วค่ะทุกคนคือเห็นไหมพัฒนาการของพี่ลิต้าทำให้รู้ว่าพี่ลิต้าเนี่ยวาดนะคะดีสุดในครอบครัวคิทแคทแล้วตบมือปึ้ม โคตรขี้โม้เลยค่ะพี่ลิต้าจริงๆทุกคนว่าของพี่ลิต้าไม่ดีตรงไหนเอาปากกามาวงต่อไปนะคะคือ lip oil ซอการ์ดนั่นเองซึ่งพี่ลิต้ากำลังคิดอยู่ว่าจะเอาสีอะไรดีเอาเป็นสีที่พี่ลิต้าใช้อยู่แล้วกันเป็นสีแดงนี่เรามีขวดอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ยนั่นก็ใช้ตามนี้เลยละกันพี่ลิต้าขายตรงให้ซอการ์ดสุดๆนะคะถ้าทุกคนมาดูพี่ลิต้าบ่อยๆนะคะในไลฟ์จะเห็นว่าพี่ลิต้าใช้ lip oil ซอการ์ดจริงๆนะคะโอเคมาฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนไม่ใช่อันนี้จบไปตั้งนานแล้วสีแดง สีแดงเป็นสีที่พี่ลิต้าใช้อยู่เฉดสีเดียวกันเลยค่ะไปไม่เป็นเลยเราโอ้ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลยค่ะทุกคนมาแพ็กเกจจริงๆแพ็กเกจมันเป็นสีใสอะแต่ว่าพี่ลิต้าทำแบบนี้ได้ใช่ไหมอะไม่แน่ใจตัวเองเลยเหมือนกันฉันไม่เคยจะแน่ใจตัวเองเลยค่ะข้างในก็จะเป็นสีแดงเข้มๆนะคะน้องจะดูออกไหมว่าเป็น lip oil ดูไม่ออกหรอคะดูจากที่พี่ลิต้าทำขนาดนี้แล้วตรงนี้มันควรที่จะเข้มๆอะแต่ยังหาเฉดสีที่ถูกใจไม่ได้เอาแบบนี้ไปละกันประมาณนี้ก็น่าจะดูพอดูออกหรือเปล่าสีใสมันก็ไม่มีไงใช่ไหมสีใสมันก็ไม่มีอ่ะไม่มีสีใสก็เป็นสีนี้ไปละกัน แล้วก็ Love Potion เขียนเลยค่ะ Love Potion เป็นสีขาว ที่ไม่น่าพอเขียนออกมาแล้วกัน Love Potion Buddy D D Y นี่พี่ริต้าเขียนเหมือนเลยเนี่ยเขามีของอยู่ในมือแล้วก็จะมีพวกแบบสติกเกอร์นะคะหัวใจใดๆ <laughs> ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นMagic Lip Oil Buddy เฮ้ยอันนี้ใช้ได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 ้ให้3ดาวเฮ้ยน้องทำดูดีนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้จริงๆน้องทำก็ดูไม่ยากนะแล้วทำไมพี่ลิเอ้าทำไม layer มันเป็นอย่างนี้อะตายแล้วพี่ลิต้าเขียนอะไรตั้งนานดูสิทุกคนดูดิเล่นตลกอะไรกันน่ะนะดูดิโอ้พี่ลิต้าเขียนตั้งนานนะไม่ยอมยอมเถอะ buddy อะก็สวยธีมนี้พี่ลิต้ายอมน้องเลยเพราะของพี่ลิต้ามันสมรึงกึงกืออะไรก็ไม่รู้นะคะแต่เสียดายอะของพี่ลิต้าอะไรอะอันนี้ยังดูไม่ออกว่าเป็น lip oil แต่อาจจะเป็นน้องอาจจะ สื่อถึงสีดำที่เพิ่งออกใหม่นะคะ lip oil สีดำที่เพิ่งออกใหม่แต่มาดูเหมือนธูปเทียนมากกว่านะคะเมื่อกี้หรือ potion lip oil ได้นะ น้องๆก็เลยดูทำกันง่ายเนาะแต่พี่ลิต้าเลยดูทำยากมากเลยอะงงมากแล้วไม่สวยด้วยเขียนอะไรก็ไม่รู้นะคะอุ้ยอันนี้ดูดีสุดเลยเอาไปเลย4 ดาวไปขึ้นอันดับ1ไปเลยน้องเหมือนทำเป็นกล่องนะคะถ้าทำเป็นกล่องมันง่ายกว่าทำเป็นขวดนี่นะพี่ลิต้าไม่มีกล่องในตอนแรกอันนี้ ยังดูยังไงไม่รู้นะคะยังดูไม่ออกว่าเป็น lip oil ซอการ์ดนะมีอะไรอีกอ้าวผู้ชนะก็คือตะเด้อเอาหนูดีอ๋อเอามาชี้หนูดีก็ make sense อยู่นะแต่พี่ลิต้าว่าหนูดีน่าจะทำสวยกว่าพีนะคะแต่ไม่เป็นไรพี่ลิต้าไม่ข้องใจเอ้าพี่ลิต้าที่6สมควรแล้วค่ะโอ้ my god พี่ลิต้ารู้สึกว่าเซตเนี้ยน้องให้คะแนนด้วยความเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นรู้สึกขอบคุณมากเลยนะคะโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งวาดรูปนะคะตามกระแสในวันนี้นั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกำลังใจพี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องๆนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทใน IG นะคะ IG พี่ลิต้าตรงหน้าโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบพี่ลิต้านั่นเองนะคะแล้วก็ใครนะคะที่ไม่มี IG นะคะก็ฝากติดตามเพจ Facebook พี่ลิต้าด้วยนะคะริต้าคิทแคทนะฝากติดตามให้ถึง 10,000 ผู้ติดตามแล้วพี่ลิต้าจะสามารถสร้างกลุ่มบน Facebook ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะมี10สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำเหลืองน้ำตาลนั่นเองนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะกดไปที่ Roblox พี่ลิต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะมี2สีนะคะสีขาวกับสีดำนั่นเองนะคะตัวละ390 บาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้นะคะและที่สำคัญเนี่ยทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add นะคะใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะใครนะคะที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์นะคะ @ritakitcatshop หรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปซื้อกันได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย